สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีผู้ติดตามผมนะทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทางช่องของค่ายบังอีนะครับผมคลิปนี้เรามาดูกันนะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับต่อนกอีลุ้มนะเป็นเซต พร้อมต่อนะครับผมนะเป็นเซตพร้อมต่อ นะครับก็จะมีชุดลำโพงเสียงด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นชุดลำโพงเสียงแล้วก็ ตัวบ่วงนะตัวบ่วงนะครับตัวบ่วง แล้วก็ตัวนกนะครับนะเรามาดูนะครับ เรามาดูตัวนกก่อนนะครับผมว่านกที่ร้านจะมีแบบไหนมั่งนะครับผม นะสำหรับนกนะครับ ก็มันอยู่ที่บางช่วงนะครับสำหรับตัวนี้นะที่มีอยู่ก็คือเป็นนกอีลุ้มตัวผู้แล้วก็ตัวเมียทั้งสองเลยนะสำหรับงานสตาฟนะครับผมแล้วก็สำหรับงาน นกยางนะครับผมก็จะมี เป็นตัวผู้อย่างเดียวนะครับผมตัวเมียไม่มีนะครับสำหรับนกยาง นะครับผมแต่ก็อ่า แต่ว่าสำหรับอของงานสตาฟนะครับจะมีทั้งเมีย แล้วก็ตัวผู้นะครับผมทั้งสองเลย นะครับนี่ครับงานงานสตาฟนะครับงานสตาฟ สวยชัดเจนนะครับผม งานสตาฟนะวิธีการ เก็บรักษาให้ให้ใช้ได้นานนะครับผม นะวิธีการเก็บนะครับก็คือต้องอย่าให้ เปียกนะอย่าให้โดนน้ำพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีโอกาสเน่านะครับหนังมันนะครับผม นะครับต้องตากให้แห้งตลอดเลยนะครับผมเป็นงานสตาฟนะสำหรับงานสตาร์ทงานงานสตาฟนะครับผมแล้วก็สำหรับงานยางทนน้ำทนแดดนะครับผมนะทนน้ำทนแดดนะครับ นะ นะครับสำหรับนกยางก็ทนน้ำทนแดดนะตัวนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม แต่ก็อย่าตากแดดนานเกินนะครับเพราะว่ามีโอกาสแตกนะเพราะว่าเป็น งาน พลาสติกนะเป็นงานยาง นะครับผม นะครับผมนะตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวนกยาง นะตัวผู้นะครับผม โอเคแล้วก็ต่อไปนะฮะ สำหรับเซตต่อนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนกนะครับผมแล้วก็ตัวที่อ่าที่สองที่ต้องที่ต้องใช้นะครับสำหรับเมื่อใหม่นะที่ยังไม่มีของ นะครับผมก็จะเป็นตัวบ่วงนะครับ ตัวบ่วงก็จะมีสองแบบก็คือแบบเดี่ยว นี่ก็จะเป็นแบบเดี่ยวแล้วก็แบบผีเสื้อนะครับ แบบเดี่ยวแล้วก็แบบผีเสื้อนะครับ หรือบ่วงคู่นะครับผม โอเคมาดูแบบเดี่ยวก่อนนะแบบเดี่ยว นะครับเป็นงาน สามสิบเอ็ดหลักนะครับ เป็นงานสามสิบเอ็ดหลักนะครับคุณลูกค้าตัวนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวโฟกัส ว่ากล้องไม่โฟกัสนะครับผมกลัวว่าลูกค้าจะไม่เห็น นะตัวนี้ก็จะเป็นงาน อ่าเดี่ยวสามสิบเอ็ดหลักนะครับ นะครับชุดสั้นก็จะมีนะครับเป็นงานสิบห้าหลักก็มีนะครับผมสำหรับเดี่ยวนะครับผม นะสำหรับเซตนี้นะครับที่ผมโชว์เนี่ยจะเป็นงานของอ่า สามสิบเอ็ดนะครับผมเป็นงานของสามสิบเอ็ดหลักนะครับ N สี อ่า N เป็น N สีเขียวนะงานผลักสีดำนะตัวนี้หลัก ยาวเจ็ดนิ้วนะครับบ่วงกว้างห้า อ่า สี่นิ้วห้านะครับผม อ่านะครับ เป็นงานห่วงตัว S ทองเหลืองนะครับเป็นงานห่วงตัว S ทองเหลือง นะครับตัวสวยนะครับสวยนะครับผอมล้างเก็บเลย นะครับตัวดีตัวนี้นะครับผมก็คือตัวเด่นนะครับก็จะเป็น จะมีตัวล็อกแล้วก็ต่อด้วยสาย พี อี นะครับต่อด้วยสาย พี อี ทุกบ่วงนะต่อด้วยสาย พี อี หมดเลยนะครับช่วงนี้ผมทำนะครับผม อ่ะ สำหรับเรียบร้อยสำหรับของบ่วงเดี่ยวนะครับต่อไปเรามาดูนะครับเป็นบ่วงคู่นะครับผมเป็นงานบ่วงคู่ หรือบ่วงผีเสื้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของชุดยี่สิบเอ็ดหลักนะที่ผมถือนี่นะจะเป็นของชุดยี่สิบเอ็ดหลัก นะครับผมมันจะมีของชุดสิบห้าหลักด้วยนะครับผมนะสิบห้าหลักชุดสั้นนะครับผม แล้วก็เป็นชุดของยี่สิบเอ็ดนะชุดยาวนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับของบ่วงผีเสื้อนะครับ นะใช้ล้อมได้เลยนะครับทั้งสองเนี่ยใช้ล้อมได้เลยนะครับคุณลูกค้านะครับแล้วก็สีจะมีสีดำสีน้ำตาลนะครับแล้วก็สีเขียวนะสีเขียวก็ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าใช้กันนะครับผมนะครับ ต่อไปนะครับผมนะเรียบร้อยนะครับสำหรับบ่วงนะครับก็จะมีสองขนาดที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ความกว้างของบ่วงอะไรก็แจ้งไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ นะสำหรับ แตกต่างตัวนี้ข้อแตกต่างตัวนี้ก็คือ N นะจะใหญ่กว่านะ นะ N จะใหญ่กว่าของเดี่ยวนะครับส่วนบ่วงผีเสื้อนะครับผม โอเคเรามาดูนะครับ ชุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว ลำโพงเสียงแล้วก็ตัวเมมเสียงนะครับคุณลูกค้า ลำโพงเสียงแล้วก็ตัวเมมเสียงนะครับ นะตัวนี้จะเป็นตัวลำโพงนะตัวนี้ก็สามารถบลูทูธได้นะครับกับโทรศัพท์ของลูกค้านะครับผมถ้าลูกค้าลำบากในการอ่าในการใช้งานแบบบลูทูธลูกค้าเอาเสียงไปเลยเสียบเข้าไปในแมมในในลำโพงตัวนี้แล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับลูกค้าเอาไปต่อได้เลยนะครับตัวนี้ใช้ง่ายนะครับตัวนี้ใช้ง่ายแน่นอนนะครับคุณลูกค้า นะลูกค้าเอาไปต่อได้เลยนะเสียบเข้าไปจะมีเสียงนกอีลุ้มที่ที่ร้านใส่นะครับ นะที่ร้านจะใส่เสียงของนกอีลุ้มเข้าไปนะลูกค้าก็เอาไปต่อได้เลยนะครับพร้อมชุดลำโพงเสียง พร้อมบ่วงแล้วก็ตัวนกเลยนะลูกค้าเลือกได้เลยตัวนกนะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ ตัวนกนะจะเป็นนกยางหรือนกสตาฟนะครับก็จะมีสองแบบที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ นะครับที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้เลยนะครับผมนกยางแล้วก็นกสตาฟ นะครับ โอเคนะสำหรับนกตัวเมียผมแจ้งแล้วนะครับผมผมจะแจ้งตรงนี้เลยว่าราคามันจะสูงกว่าของตัวผู้นะครับผม นะเพราะว่านกตัวเมีย มันหายากกว่าของตัวผู้นะครับผมก็ในการทำในการหาอะไรพวกนี้มันลำบากนะครับผมก็ราคามันจะสูงกว่าของตัวผู้ นะครับผมนะสำหรับนกยางก็ นะราคาคร่าวๆของนกอีลุ้ม ตัวสตาฟของตัวผู้นะครับผมนะครับเรียบร้อยนะครับผมสำหรับชุดบ่วง นะสำหรับบ่วงต่อนกอีลุ้มนะ ต้อนรับปีหกสี่นะครับผมแล้วก็ปีถัดไปก็สามารถสั่งได้นะครับใครที่ชมคลิปนี้อยู่ นะครับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับก็สามารถสั่งได้ นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อย นะครับเรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับเซตต่อนะครับ ใครที่สนใจนะครับผมให้ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลยใต้คลิปนะครับก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับปรึกษาก่อนซื้อได้ นะครับโทรมาปรึกษานะครับผม นะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะโทรมาสอบถามอะไรเพิ่มเติมได้นะครับผม นะครับของทุกชิ้นที่ร้านนะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะของถึงมือลูกค้าแน่นอนครับเพราะว่ามีเก็บเงินปลายทาง สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม นะลูกค้าไม่ต้องโอนลูกค้าจ่ายหน้าบ้านได้เลยนะครับผม นะทางเคอรี่นะครับผมปกติก็ที่ร้านจะส่งไปทางขนส่งเคอรี่นะครับผมไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเก็บเงินปลายทาง โอเคนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปนะครับของที่ร้าน นะครับขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาชมนะครับผม โอเคนะครับผม ฝากด้วยนะครับฝากติดตามช่อง YouTube ผมนะครับของค่ายด้วยนะครับผมคุณลูกค้า นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะผมต้องลากันตรงนี้เลยนะครับ นะสวัสดีครับ